เมนูวันนี้ผัดกะเพราเห็ดฟางรสชาติอร่อยทำง่ายๆเลยครับยิ่งได้เห็ดสดๆมารสชาติหวานกรอบอร่อยเป็นกับข้าวพื้นๆที่ทำให้ข้าวหมดหม้อได้เลยทีเดียวเพื่อนๆดูจบแล้วลองไปทำตามกันดูนะครับแจ็คซื้อเห็ดฟางมาจากตลาดครับครึ่งกิโลกรัม100 บาทให้เรานำมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนแม่ค้าที่เขาขายให้เขาทำการเล็มทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วแต่เรามาล้างอีกรอบนึงนะครับเพราะว่ายังเหลือเศษฟางและสิ่งสกปรกด้วยสำหรับราคาแต่ละพื้นที่คงไม่เท่ากันของแจ็คครึ่งกิโลกรัม100 บาททางบ้านว่าแพงไหมครับและทางบ้านของเพื่อนๆขายกันกิโลกรัมละเท่าไหร่ครับคอมเมนต์แชร์กันได้นะและเวลาการล้างก็ไม่ต้องถูแรงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเห็ดจะช้ำไปซะก่อนและเห็ดฟางที่แจ็คเลือกในวันนี้แจ็คเลือกแบบนี้เลยตุมๆนะครับเวลาทำออกมาแล้วเนี่ยกรอบหวานอร่อยสำหรับใครที่ใช้เห็ดฟางแบบตุมๆแบบแจ็คถ้าเห็ดของใครตูมและเล็กไม่ต้องหั่นก็ได้นะครับแต่เห็ดของแจ็คเนี่ยตูมและใหญ่เพราะฉะนั้นต้องหั่นครึ่งครับเวลาทานจะได้สะดวกนะครับเห็ดที่แจ็คได้มาวันนี้สวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็สดมากๆเนื้อของเห็ดเนี่ยจะแน่นนะครับถ้าเห็ดไม่ค่อยสดเนี่ยเนื้อเขาจะไม่แน่นแบบนี้หั่นเห็ดเสร็จแล้วมาล้างใบกะเพราครับใบกะเพราก็สำคัญนะเราต้องล้างเคยเห็นร้านอาหารตามสั่งบางร้านนะครับซื้อไปเป็นมัดๆเนี่ยเขาไม่ล้างก็มีนะเห็นกับตามาหลายร้านแล้วครับแนะนำนะครับควรจะล้างก่อนเพราะว่าสิ่งสกปรกเนี่ยเยอะมากๆไม่ว่าผักชนิดไหนนะครับก่อนนำมาประกอบอาหารเนี่ยควรจะล้างก่อนและเพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับร้านเมี่ยงปลาบางร้านเนี่ยไม่เคยล้างผักเลยนะรับผักมาแบบไหนจัดใส่ชุดแบบนั้นเลยอันนี้ก็น่ากลัวนะครับพอซื้อไปแล้วให้เพื่อนๆล้างก่อนนะก่อนจะรับประทานพอเตรียมใบกะเพราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราปั่นพริกกระเทียมกันครับวันนี้แจ็คใช้เครื่องปั่นของ E-Light ตัวนี้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าครับแบบเสียบไฟมอเตอร์แรงมากๆใบมีดคมโถปั่นเป็นแก้วนะครับใบมีดมีหลายใบถอดประกอบได้ง่ายใช้งานดีมากๆแจ็คใช้เป็นกระเทียมจีนนะครับใส่ลงไป1กำมือประมาณ 8-9 กลีบแล้วก็พริกแดงจินดาครับแจ็คใช้ 8 เม็ดถ้าใครชอบให้เผ็ดกว่านี้เนี่ยเพิ่มได้นะสำหรับใครที่สนใจเครื่องปั่นตัวนี้กดสั่งซื้อได้เลยเดี๋ยวแจ็ควางช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ครับถ้าใครติดตามแจ็คจะเห็นว่าแจ็คใช้เครื่องปั่นตัวนี้บ่อยมากๆอย่างเครื่องสีขาวด้านหลังแจ็คก็ใช้นะแต่บางครั้งแจ็คลืมชาร์จไฟไว้นำมาใช้ก็ใช้งานไม่ได้แล้วต้องรอชาร์จไฟแต่ถ้าเป็นของ E-Light ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบเสียบไฟฟ้าและมอเตอร์เขาแรงมากแค่นี้ก็ละเอียดแล้วนะครับดู นี่ ละเอียดแค่นี้พอแล้วครับเริ่มผัดกันได้เลยครับตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลางไม่ต้องใช้ไฟแรงนะใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยไม่ต้องเยอะและกระทะที่แจ็คใช้ก็คือกระทะอลูมิเนียมขัดเงานะครับธรรมดาเลยราคา300กว่าบาทใช้งานดีมากๆน้ำมันร้อนแล้วลงพริกกระเทียมของเราได้เลยขั้นตอนแรกก็ผัดพริกกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมก่อนเลยนะครับให้หอมฉุนเลยนะสำหรับใครที่สนใจกระทะเนี่ยกดสั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยวแจ็ควางช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใช้งานดีครับไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเป็นกระทะอลูมิเนียมส่งความร้อนได้ดีเหมือนกันพอผัดจนพริกกระเทียมมีกลิ่นหอมดีแล้วเดี๋ยวแจ็คเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับปริมาณของน้ำเปล่าก็กะเอานะครับแจ็คใส่ประมาณแค่นี้พอครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจากเห็ดก็ออกมาอีกขั้นตอนนี้แจ็คจะปรุงซอสกะเพราก่อนนะครับเริ่มปรุงรสได้เลยซอสหอยนางรมครับแจ็คใส่ไป2ช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสักครึ่งช้อนชาครับ ถ้าใครชอบผงชูรสใส่ผงชูรสแทนได้ น้ำปลาอีกครึ่งช้อนโต๊ะครับ ใครจะใส่ผงปรุงรสเพิ่มก็ได้นะครับ ขั้นตอนนี้เร่งไฟขึ้นมาเป็นไฟแรงรอให้น้ำซอสของเราเดือด พอน้ำซอสเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วใส่เห็ดลงไปครับ ขั้นตอนในการผัดเห็ดจะใช้เวลาไม่นานเพราะว่าเห็ดสุกง่ายครับ การผัดใช้ไฟแรงได้เลยนะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเห็ดจะสุกครับ สังเกตที่กระทะนะครับ ไม่มีขอบไหม้และไม่ติดกระทะ เป็นกระทะราคา 300 กว่าบาทที่ใช้งานดีมากๆครับ กระทะอลูมิเนียมขัดเงา ใครสนใจกดสั่งซื้อได้เลยนะ ตอนนี้เห็ดสุกแล้วนะครับ ใส่ใบกะเพราลงไป แจ็คใช้ 1 กำมือใหญ่ๆแบบนี้เลย ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันให้โดนความร้อนทั่วๆ ขั้นตอนนี้ใบกะเพราส่งกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ และอย่างที่บอกน้ำผัดไม่ต้องเติมเพิ่มแล้วนะ เดี๋ยวน้ำจากเห็ดก็ออกมาอีกครับ น้ำขลุกขลิกแค่นี้พอแล้วนะครับ ขั้นตอนในการผัดก็ใช้เวลาไม่นานสำหรับรสชาติแจ็คไม่ปรุงเพิ่มแล้วนะ แค่นี้อร่อยแล้ว ทางบ้านลองไปทำตามกันนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่าย ผัดกะเพราเห็ดฟางล้วนไม่ใส่เนื้อ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยอร่อยมากเลยครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดแก๊สจัดเสิร์ฟได้เลยสำหรับเห็ดครึ่งกิโลกรัมเนี่ยได้ 1 จานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ เป็นเมนูกับข้าวทำง่ายๆ หรือถ้าใครอยากจะทานเนื้อก็ใส่หมูสับเพิ่มลงไปได้นะครับ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ